มาตะลุยกินของกินที่งานวัดภูเขาทองกันร้านแรกมากินโมจิครีมชีสก่อน นี่โมจิครีมชีสก้อนเบ้อเร่อเลยอ่ะ79 บาท อร่อยมากชอบ ของหวานต้องมาโอปันยากิ เดี๋ยวเรามาชิมกันชิ้นเบ้อเร่อเลย
หนึ่งเขาอยากนั้นหนึ่ง
เขาบอกว่าอันเนี้ยเป็นสูตรที่ขายดีที่สุด อันนี้น่าสนมากคือเป็นฝ่ายชีสบึ้ม รส rainbow โคตรน่ากิน มันดูแบบว่ายาวมากโอ้ อร่อย อันนี้น่าสนใจสายไหมโบราณ นี่น้องๆทำให้ มีแต่ของหวานล้วนเลย ได้แล้วอันเบ้อเร่อเลย เหมือนภูเขาทอง
รู้ไหมที่ใส่ชื่อยังไง
หวาน เรามันใส่กุ้ง ทอดมันกุ้งต้องมาร้านนี้เขาว่าเด็ด อร่อยเหมือนกันนะเนี่ยคือละ10 บาทเองลอดช่องตอกสดโคตรน่ากิน
ร้านช่องตอกสดด้านนี้นะคะพี่ขา ขอบคุณค่ะ
มาชิมกัน หอมมากเหนียวหอม เหนียว อร่อย เฮ้ย ร้านใครอ่ะทำไมคนเยอะจัง อุ้ยทำไมผู้หญิงกับอาม่าเขาสวยจัง เดี๋ยวลองไปสั่งกัน สวัสดีค่ะ เอาหนึ่งถ้วยค่ะ อุ้ยได้มาเหมือนเตรียมไว้ <laughs> เก่งน่ากินเหมือนเดิมโอ้ยซีฟู้ดก็คือ อร่อยมาก ร้านนี้เด็ดสุดในงานวัดภูเขาทองแล้ว มาอุดหนุนกันได้นะคะ